กล้องพร้อม sound record slate scene 1 shot 1 take 1 action ฮัลโหลสวัสดีก็ด้วยนะครับพวกผมคนดานาย Pattun นะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Madness Combat Project Nexus นะครับจริงๆมันชื่อว่า Madness Project Nexus แต่ว่าผมขอเรียกว่า Madness Combat นะเพราะว่านี่เป็นเกมจากซีรีส์แอนิเมชันซีรีส์ดังในยุค 2000 ที่มีชื่อว่า Madness Combat นะครับซึ่งผมเป็นจะบอกว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้เกมตัวยงก็ไม่ใช่อ่ะแต่ว่าผมรู้จักในเรื่องในฐานะผมตอนนั้นเป็นเด็กยุค 2000 นะฮะโอเคเพื่อไม่เสียเวลาคือเกมนี้เนี่ยมันประกาศจะวางแผนทำเป็นเกม แนว hack มันเป็นเกมแนว hack and slash นะครับซึ่งเป็นเกมแนวลุยด่านซึ่งตอนนี้เขาก็เปิดมาให้เล่นแบบเต็มสมบูรณ์แล้วผมก็ตอนนี้ ปรับปุ่มตั้งค่าปรับเสียงแล้วก็กราฟิกมีปรับให้ Quality คือ Super Duper แล้วก็คือสูงที่สุดนะฮะ Resolution ก็ตามนี้ครับ Full Screen ทุกอย่างเราจะมา training กันก่อนนะครับเพื่อสร้างพื้นฐานก่อนที่จะเล่นเกมนี้ครับจริงๆผมเคยเล่นเกมนี้แบบเวอร์ชัน demo มาแล้วแต่ว่า เวอร์ชันตัวเต็มกับ demo มันจะต่างกันครับซึ่งเราจะมาเล่นแบบเวอร์ชัน ตัวเต็มกันเลยเพื่อไม่เสียเวลาเราก็เล่นกันแล้วโดยตัวที่เราได้รับเล่นเนี่ยจะได้รับบทเป็นแฮงค์เจวิลเบอร์ตันหรือว่าตัวเอกใน Madness Combat Series นะครับโอเคกด E เพื่อปีนขึ้นมาเสียงเกมดังหรือเบาหรือเสียงผมเบายังไงก็ขออภัยด้วยนะครับซึ่งผม test ไมค์มาหลายรอบแล้วยังไม่แน่ใจเท่าไหร่ตรงนี้ option เรื่อง ตรง UI กับ HUD ที่ผมยังไม่แน่ใจว่าต้องปรับอะไรมั่งแต่ตรงนี้ต้องติ๊กออกครับเพื่อไม่ให้เมาส์ cursor มันกดคลิกซ้ายโจมตี ปุ๊บ เฮ้ย damage แค่หนึ่งแล้วผมปรับให้มันเห็นตัวเลข damage กด shift กด shift กดตีเพื่อเป็นการ focus attack นะครับ ผมเล่น demo มาแล้วอันนี้กดค้างไว้จะเป็นการชาร์จตีครับถ้าเป็น melee attack damage ก็จะแรงมากครับ โอเค มาเป็นเกมแนว Hack and Slash นะครับซึ่งเป็นเกมที่ผมสนใจมากอันนี้คืออะไรอ๋อกด E เพื่อใช้ของสับคันโยกแล้วก็เปิดนี้แล้วก็กด Q กด Q เพื่อหยิบ item แล้วก็กด Q เพื่อวาง item นะครับเอ้ยกด R เพื่อวาง item กด Q เพื่อหยิบโอเค มาไปห้องต่อไป ตรงนี้ผมจำได้ว่าเขามีเสียงพากย์ด้วยนะครับซึ่งเสียงพากย์จะไม่ได้พากย์ทั้งเรื่องนะพากย์บางช่วง อันนี้กด E เพื่อ take down ในตอนที่ศัตรูติดสถานะนั้น ซีรีส์ Madness ขึ้นชื่อว่าซีรีส์ Madness Combat ก็ต้องมีภาพรุนแรงหน่อยครับซึ่งถ้าเกิด YouTube ติดเหลืองมาผมไม่รู้จะว่าไงแล้วนะมันจะมีภาพเรื่องของความรุนแรงหน่อยเกมนี้นะครับตอนนี้สามารถ take down ได้ take down ปุ๊บ แต่ว่าภาพรุนแรงแบบนี้มันคงไม่ติดเหลืองใช่ไหมมันไม่ได้เห็นชัดขนาดนั้นอ่ะ มันเป็นแค่ตัวก้อนกลมๆโง่ๆอันนี้อะไรเฮ้ยนั่นมันทริกกี้สวัสดีทริกกี้กด Q ค้างไว้แล้วก็กด Q ค้างนะครับ แล้วก็กดคลิกซ้ายเพื่อเป็นการปาของนะครับ โอเค เพื่อเป็นการปาของ ปุ๊บ ใช่มันมีเสียงภาคอย่างนี้ด้วย โอเค อันนี้กดคลิกขวาเพื่อบล็อกใช่ไหม ใช่ มันจะบล็อกนะฮะ ใช่ มันจะบล็อก อ๋อ แล้วมันมี cap cooldown อันนี้ หรือว่าเราต้อง counter attack วะ เพราะตาม Madness Combat มันมี counter attack อยู่ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ไม่ได้ เออเออเออเลือดเลือดเลือดกูเลือดกูเลือดเลือดเลือดกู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  อ๋อ นี่ไงโอเคได้แล้ว ต้อง counter attack โอเค อ๋อ มันต้อง คือตอนที่มันใกล้จะตีเราเนี่ย เราก็ต้องกด counter attack ไว้ครับ โอเค เลือดผมเลยนิดเดียวแล้ว อันนี้อะไร กด space bar เพื่อเป็นการกระโดดข้ามหรือว่าสไลด์ผ่าน ฮะ มึงสไลด์ผ่านอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห สมชื่อกับ Madness Combat อันนี้กด double D ซึ่งเพื่อวิ่งครับ กดอันนี้เพื่อ double กดปุ่ม WSD แบบ double เพื่อกดวิ่ง เพื่อเป็นการวิ่งนะครับ space bar เหมือนเป็นการกลิ้งหลบหรือสไลด์หลบ อันนี้อะไร กด E อันนี้ปืนพก อันนี้ อ๋อ ลูกกลิ้ง อ๋อ ยิงไม่ได้ ลูกกลิ้งเพื่ออะไรวะ อ๋อเอาพันท้ายปืนตบ <laughs> เอาพันท้ายปืนตบ โอ้โห แฮงค์แม่งโคตรโหด อันนี้ อ่าฮะ อ๋อ เป็นการฝึกให้เราเล็งปืนใช่ไหม ฝึกให้เราเล็งปืน เสียงดังหรือเบายังไงก็บอกด้วยนะ เพราะว่านี่ part แรกผมยังไม่รู้ว่าเสียงมันดังเบายังไง มากด Q เก็บปืน อันนี้เขาให้ทำยังไงวะ ให้เล็งตรงนี้ แล้วก็กด shift อ๋อ มันเหมือนเป็นการ focus attack ใช่ shift มันคือ focus attack นะครับ Heavy Attack กับ Headshot อ๋อ โอเค มาเล็งตรงนี้ แล้วถ้าเราเล็งตรงอื่นล่ะ อ๋อ มันจะไม่โฟกัส มันต้องเล็งตัวศัตรูแล้วมันจะ headshot ให้ โอเค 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 เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ตอนนี้ต่อไปอะไร กด E Hand grenade โอเค ระเบิดมือ มา เราจะไป tutorial อันนั้นกด G เพื่อขว้างระเบิด ปุ๊บ ตุ้ม โอเค กด G เพื่อขว้างระเบิดนะครับ แล้ว circle mouse นี่เอาไงเนี่ย มันไม่ยอมหายไปสักที อันนี้ กด E เพื่อเปิด โอ้ ผมเริ่มสลับปุ่มระหว่าง E กับ Q แล้วเนี่ย Q เก็บอันนี้ไป เอาไม่ได้เหรอ ต้องกด Shift กับ Q พร้อมกัน กด Shift แล้วกด Q Shift อ๋อ โอเค เป็นการเก็บของสองอย่าง ถือสองมือ โอเค อันนี้กด Tab เหรอ กด Tab เพื่ออะไร เอาไว้ข้างหลัง แล้วอันนี้ต้องกด Shift กับ Q เท่ากับว่าคุณสามารถถือได้สามอาวุธในเวลาเดียวกัน เย็ดเข้สมกับ Madness Combat เอาหวัดดี sheriff หวัดดีครับนายอำเภอ แล้วไงต่อ เอาใช่ เราต้องเรียนที่สอนมา ปุ๊บ เอาไม่โดนโทษที โอเค Q เรียบร้อย ตามเนื้อเรื่องนะครับ ตามเนื้อเรื่อง Madness Combat เฮ้ย อะไรเนี่ยจีบัตจีบัตจีบัตเอ้ยเอ้ยจีบัต เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บโอ้เอื้อ อ๋อโอเคตามซีรีส์เราไม่สามารถสู้ได้ เพื่อไม่เสียเวลาไป story กันอันนี้เป็นแบบเราสามารถ solo co-op กับเพื่อนได้ด้วยใช่ ใช่เกมมันสามารถ co-op ได้แต่ว่าต้องเป็น co-op จอเดียวกันนะเราไม่สามารถ co-op แบบผ่านเครื่องอื่นได้ต้องเป็นจอเดียวกันโอเคไป new game เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงเราจะไปชมกันเนื้อเรื่องจะคนละอย่างของ Madness ภาคหลักโอเคผมอาจจะแปลผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยครับ นี่ใคร นี่กรัน อันนี้จะเป็นซีรีส์จักรวาลของ Project Nexus นะครับ เอ้ยภาพใช้ได้ภาพใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ มาเริ่มทำการ Project Nexus แล้ว อันนี้ก็เป็นตัวร้ายหลักใช่ไหมใช่ไหมอันนี้เป็นตัวอะไรผมไม่เคยเห็นนะมันไม่เคยเห็นโผล่มาใน Madness Combat Series หลักเลย เดี๋ยวระดับความยากมันไม่มีให้เลือกเหรอ มันไม่มีใครเลือกระดับความยากเหรอเดี๋ยวต้องดูไป ใช่คำพูดมันต้องขึ้นมา somewhere in Nevada ถ้ามันไม่ขึ้นมาแสดงว่ามันไม่ใช่ Madness Combat ครับ มันต้องขึ้น somewhere in Nevada ทักแห่งใน Nevada โอเคนี่คือพวกกรันโง่ๆหรือตัวประกอบ เฮ้ยรถผ่านไปใครรถผ่านใคร ถูกสร้างโดยแมตต์จอลลี่แล้วก็ไมเคิล มีเสียงด้วยมีเสียงด้วย มาอ๋ออันนี้คือแฮงค์ครับแฮงค์เจวีเวอร์ตันโอเค ฮะ ทำไมเร็วได้แค่นี้เหรอฮะอ๋ออันนี้แปลแล้วอันนี้เริ่มแปลแล้ว ทำไมเร็วได้แค่นี้ฮะอ๋อแฮงค์ที่น่าสงสาร บางทีอาจจะต้องต่อสู้ก็ได้นะอาจจะแปลพลาดหน่อย แล้วทำไมนายไม่ถึงไปดูข้างหลังไปช่วยล่ะฮะว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่ โอเค มาอ๋อโอเคเราต้องสู้ตรงนี้มีอะไรมี tac bar มีอะไรให้ใช้ไหมอ่ะ เปิด เราได้รับบทเป็นแฮงค์แล้วอ่ะแป๊บนึงนะข้างหลังมีอะไร ทำไมนายไม่เช็คดูด้านหลังโอ้โห ใช่ฉันเห็นแล้วฉันเห็นพวกมันแล้ว <coughs> เสียงแฮงค์ต้องรอหน่อยเฮ้ยใช่ฉันเห็นพวกมันแล้ว เอ้ยพวกแกหนีไปไม่ได้หรอกเริ่มเปิดประเด็นมาปุ๊บปุ๊บต่อยก่อนเลยตามไม่ได้ครับแบบเอ้ยขอดาบหน่อยดิ หยิบดาบนั่นซะพวกมันกำลังมาเพิ่มแล้ว โอเคหยิบดาบซะพวกมันมาเพิ่มแล้ว โอเคเราไง เป้าหมายต้องจัดการเป้าหมายซะโอเคพวกนี้คือ agent ครับ agent เกมใช้ได้อยู่เอ้ยมันขึ้นมาชาร์จ ปุ๊บอุ้ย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 เอ้ยเรา counter attack ได้ลืมเราต้อง counter attack ได้ โอเคมอไซค์มาเอ้ยปืนปืนปืนเอ้ยอุ้ยโอ้ปุ๊บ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  เอ้ยเอ้ยแฮงกูเก่งแฮงกูเก่งเราหยิบของได้ไหม ทำงานดีมากแต่ว่าไอ้พวกนั้นมันกำลังมาแล้วฉันทิ้งปืนไว้ให้หลังรถนะในล็อกเกอร์อย่าลืมหยิบกุญแจด้วยล่ะ โอเคขอบคุณมากโอ้ยปืน UZI เดี๋ยว พวกเราฝึกมาอย่างดีกูฝึกอย่างนี้ฝึกอย่างดีฝึกอย่างดีฝึกอย่างดีเหรอครับฝึกอย่างดีอัพหนึ่งปืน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 โอเคโอเค ลองเลงตรงนั้นแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเยอะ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 แป๊บหนึ่ง reload ก่อน reload ก่อน โอเคกด heavy focus attack เฮ้ยกระสุนหมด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  แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อย่าอ๋อครับเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนเปลี่ยนเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน headshot ไม่โดน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว กดอะไรอ๋อแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะกระสุนหมดกระสุนหมดกูหยิบดาบก่อน แป๊บหนึ่งลืมปุ่มโทษทีตื่นเต้นไปหน่อยโอเคกลิ้งหลบปุ๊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 บ โอ้ยไอ้พวกถือปืนนี่มันเคาน์เตอร์ไม่ได้ฮะปุ๊บปุ๊บอุ้ยเฮ้ยแต่แฮงแม่งผิวดี กดอะไรวะกด shift Q ใช่กด shift Q shift Q สองปืนปุ๊บปุ๊บสองปืนสองปืนผมมีสองปืน double ปืน
There you are.
ฉันคิดว่าพวกเรารอดจากพวกมันแล้วล่ะ ไอ้เหี้ยกระสุนมีตรงนี้ทำไมไม่ refill วะกูโอ้ UZI เสียฟรีเลย อาจจะดูร้อนๆหน่อย
You think you're hard enough?
เฮ้ยนั่นรถบรรทุก
Come on then.
Come on man แล้วเราจะรออะไรอยู่ล่ะพวกเราเป็นโจรนี่ จัดการแม่งเลยชิบหายแล้ว หินหินหินมาหินมา หินมาเอ้ยเอ้ยขับเสียหลักเสียหลัก กูชอบเสียงพากย์อะเฮียชอบเสียงพากย์ชิบหายเลย มาก็แรกๆอาจจะดูตื่นเต้นหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับพอดียังปรับตัวกับเกมไม่ค่อยได้ว่ามันต้องแปลเร็วขนาดนี้มาก่อน ไปพลาด ขับได้ดีดีพวกขับได้ดีดี ฮะ เอ้ยพวกเรามีคนเจ็บอยู่ตรงนี้ฮะไอหอกหัวเขามาช่วยหน่อยสิ โอ้โอ้ยโอ้บ่าเอ้ย มันเจ็บตรงนี้เนี่ยโอ้ยอ๋อกล่องพยาบาล เดี๋ยวฉันจะไปสำรวจข้างหน้าให้นะระหว่างนี้พวกนายก็ทำแผลไปก่อนแล้วกัน อันนี้เริ่มเนื้อเรื่องของจริงกันแล้ว
I love you.
เอ้ยนายหาอะไรเจอแล้วฮะแบ่งฉันหน่อยสิก่อนที่ฉันจะกินเด็กน่ะอ๋อ take down ได้ ไอ้พวกนี้โจรใช่ไหม กด caps lock เอ้ย auto caps lock คือ auto เดิน take down ใช่ไหม take down อะไรเมื่อกี้หาของ แม่งเอ้ยแม่งไม่ได้ take down มันนี่นะไม่ได้ take down โอเค ใช้ได้เกมใช้ได้อยู่เอ้ยอะไรเอ้ยเอ้ยแม่ง alert แม่ง alert เอ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรกูคือแฮงเจวิลเบอร์ตันเลยนะซีรีส์ Madness Combat อะพวกมึงต้องรู้จัก อันนี้ไปไหนต่อไปไหนต่อ อ๋อใช่มันมี recommend ด้วยมีป้าย recommend ด้วยกด shift ค้างไว้เพื่อโจมตีที่หนักขึ้นกว่าเดิมใช่มันคือ focus attack ครับ ไหนดูซิเอ้ยอะไรอะไรข้างหน้าเอ้ยเอ้ยเอ้ยคนหาเรื่องคนหาเรื่องกด shift กด shift ใช่ไหมกด shift กด shift อ๋อกด shift stun ได้แล้วก็ take down โอเคอุ้ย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 อ๋อเราต้องกดบล็อกกดบล็อกโทษทีกด shift โอ้ เอ้ยเคาน์เตอร์โอเคบล็อกเคาน์เตอร์กด shift โอเคกด shift เพื่อ critical ดูจาก damage ขอท่อแป๊บหน่อยครับขอบคุณมากครับแล้วเลือดเราจะเอายังไงอ่ะ กด Q แล้วกดคลิกซ้ายเพื่อขว้างโอเคขอบคุณมากครับกด Q คลิกซ้าย อุ้ย headshot เลยเหรอ เฮ้ยแฮงมึงแรงเยอะมากไอ้สัตว์เอาเก็บได้ด้วย ปืนปงไม่ใช้แล้วปืนกูไม่ใช้แล้ว โอเค come on man come on man come on man มา โอเค stun take down take down เดี๋ยวขอท่อแป๊บก่อนขอท่อแป๊บก่อน ปุ๊บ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 คลิก แป๊บนึงนะเราคลิกซ้ายค้างได้ไหม โอเคผมคลิกซ้ายค้างได้มาชาร์จโอเคเยี่ยมแล้วก็กด shift แล้วก็กด Q เพื่อเอาท่อแป๊บ2อัน เยี่ยมเราได้ท่อแป๊บ2อันแล้วครับ เอ้ยเห็นรถบรรทุกนั่นไหมอ่ะ เชี่ยมันจะเอาของชิบหายแล้วมันปล้นไอ้พวกนี้มันพวกโจรใช่ไหมอุ้ยเยอะว่ะเยอะว่ะเอ้ยเยอะว่ะเอ้ยเยอะเยอะเยอะเอ้ยมีขวานด้วยปุ๊บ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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยปุ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บเรียบร้อย ท่อแป๊บ2อันแป๊บหนึ่งนะเราสามารถกด Tab ได้ใช่ไหมกด Tab เก็บของ ก็เอาขวานมาเก็บได้อีกอันหนึ่งป่ะถ้าเก็บได้อีกอันหนึ่งคือเป็น4อันเลยนะ ได้ไหม เฮ้ยได้ว่ะเฮ้ยได้ว่ะเฮีย
Come on then.
ฮะ เอาล่ะก็ได้แต่ว่าครั้งหน้า อ๋อไม่ได้กินถังขยะไอ้พวกนี้มันคุยกันใช่ไหมกด Q เพื่อ เอาไป เอาไป แล้วก็กดแท็บมาอีกรอบ เอาได้ <laughs> เอาเฮียไม่โดนไม่โดนไม่โดน ชิปเดี๋ยวกูขอเก็บของก่อนไม่รอใช่ไหมปุ๊บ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 เฮ้ยแฮงก็ตีเร็วดีนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ใช้ได้ room clear ปุ๊บเก็บของอันนี้เราได้อะไร มีเศษเหล็กกับท่อแป๊บแล้วก็ขวานด้านหลังของเรานะครับ ตรงนี้วิ่งไปต่อครับ นะ เฮ้ยโคตรหิวเลยว่ะเฮีย เฮ้ยโคตรหิวเหรอโคตรหิวใช่ไหมโคตรหิวโคตรหิวได้แก้หิวให้ อันนี้อะไร double tap เพื่อวิ่งโอเคมีป้ายบอกอยู่โอ้ยป้ายสอนนี่เอ้ย กด E เพื่อ take cover ได้อ่ะฮะอะไร อ่านป้ายก่อนสิถ้าไม่จ่ายไม่ผ่านโอเคโอเคถ้าอ่านป้ายก่อนไม่จ่ายไม่ผ่านใช่ไหมไม่ผ่านเหรอไม่ผ่านเหรอฮะไม่ผ่านโอเคหัวแบะไปซะ ตรงนี้กด shift ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอุ้ย damage ก็แรงดีใช้ได้เลยเฮ้ย crowbar แป๊บหนึ่งนะอันนี้ให้ทำอะไรอ่ะ อ๋อมาสับคันโยกโอเค สับคันโยก ไม่มีเหตุผลเลยนี่กระโดดไปก็ดีกว่าไม่ใช่เหรอNo just jingle อันนั้นเอ้ยเดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งมองว่าเอาไปหนึ่งโอเควิหัวแบะเลยไม่โดนขอโทษครับไม่โดน กูมีสำรองโอเค อ๋อร้านขายปืน เอาไปอุ้ยผมว่ากดขว้างมันยังแรงกว่าเลยนะ ผมว่าพกได้4อันนี้แม่งโคตรโหดเลยเนี่ยโอ้โห พกได้ไงวะคนปกติอันนี้ร้านขายปืนใช่ปะเฮ้ยโดยดูรวมไปมันก็ ทิ้งแป๊บ <laughs> ได้อะไรปืน มันได้เวลาสนุกแล้วสิใช่ได้เวลาสนุกแล้วแฮง เราถือ scrap อันนึงแล้วก็ปืนอันนึง คลิกขวาเพื่อบล็อกนะครับ ได้เวลาสนุกแล้ว เอ้ยฉันเห็นนายเข้าไปนะฉันเห็นนายเข้าไปใช่พวกมึงเห็นแต่นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายพวกมึงเห็น ใช่ครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้าย เรามีใช่กระสุนมีจำกัดโทษทีกระสุนมีจำกัด ใช้นี่ไปก่อนแล้วกันแล้วก็เอานี่ไปโอเค กระสุนมีจำกัดนะฮะลุมเคลียร์แล้วอ่ะแล้วเราต้องทำไงต่อ เพื่อจะอ๋อใช่กด เอ้ยกด E เพื่อรีของได้เหรอ อ๋อ ammo refill โอเคอ้าวแล้วทิ้งทำไม อ้าวโอเค ammo refill อ๋อต้องยิงใช่ปะ เอ้ยปุ๊บปุ๊บ โอ้ต้องโฟกัสว่ะ ไม่โดนขอโทษครับ กว่าจะโดน <laughs> โอเค refill ก่อน refill ก่อนมันมีให้รีกระสุนอยู่ขอบคุณมากปาเก็บของ เปลี่ยนสล็อต ฮะไอ้เฮียนี่เป็นใครเนี่ยฮะจะเล่นแม่งดิได้เล่นแป๊บหนึ่งกระสุนประหยัดกระสุนไว้ กูสไลด์หลบก่อนปุ๊บปาของ1ชิ้นปาของ2ชิ้นแล้วก็ขอเก็บใหม่นะขอเก็บใหม่แล้วก็ฟัน กดชิปปุ๊บเอ้ยปุ๊บปุ๊บอ๋อมี quick time event ด้วยโอเคได้มี quick time event ปุ๊บโอเค เดี๋ยวเอาไปเราจะเก็บ crowbar และก็ไม้ แหมเมื่อกี้มี quick time event ด้วยคือให้กดสแปมรัวๆใครอ่ะ ปึ๊บโอ้ยไม่โดนปาไป1ปาไป2วิ่งสวนกับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บผมว่าเกมนี้เล่นระดับยากก็น่าจะง่ายนะ น่าจะผ่านได้ง่าย โอเคฟาดสวยมาก เก็บของอีกอย่างหนึ่ง มาเล่นระดับยากไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับเกมนี้มั้งนะมั้งผมไม่รู้ว่านี่ระดับอะไรมันยังมีไม่มีให้ปรับอะ ฮะ เมืองนี้มันเหมือนเป็นเมืองที่อยู่ข้างนอกเลยฮะจาก ฝั่งพวกของเมืองหมู่โจร
Come on then.
โอเคหวัดดีพวกหวัดดีดีปุ๊บปุ๊บซ้ายขวาปักคอไปดีนึงเอ้ยมีคนมากางเต็นท์อะไรบนทางถนนใครไม่มีใครบอกว่าห้ามกางเต็นท์บนกลางถนน ไม่มีใครบอกให้กางเต็นท์บนกลางถนนครับเพราะฉะนั้นเก็บของหน่อยครับน่าจะขึ้นได้ดิมันมีทางไปต่อหรือว่าอ๋อทางนี้ ใช่ป่าวะ อ๋อใช่ ผมว่าต้องมีลางสังหรณ์อะ ใช่มันมีลางสังหรณ์เพราะมันล็อกไว้แล้ว หวัดดีอรุณสวัสดิ์ morning good morning teacher แป๊บนึงไปเอาของกัน <laughs> ไปเอาก่อนเลยประแจ นี่ก็ได้อ่ะ good morning teacher and my friend ตี ปุ๊บปุ๊บเลเวลแรกๆมันยังง่ายอยู่โอเคเก็บ scrap ไปแป๊บนึงเดี๋ยวทิ้งก่อน มันจะพังแล้วมันมี item พังด้วยครับสังเกตดีๆมันจะมีเปอร์เซ็นต์บอกว่ามันพังแล้ว เฮ้ยนั่นมันเรา take down ได้ปะ take down ได้ปะ เฮ้ย เดี๋ยวมันจับได้มันจับได้1 2 3 4มันจับได้ บางทีแฮงก็ตีไวเกินไปนะบางทีอะ เล็งได้ปะ โอ้ยตายด้วย โอ้ my god มันยังจะยิงโดนได้อะเอ้ยขวดเอามาเป็นอาวุธได้ด้วยเหรอ ขอขวดหน่อยดิ เอ้ยมันเอาไม้อะไรมาตีอะเอ้ยโอ้ handmade โอเคเอา อุ้ยค้อน เอาถือได้อ๋อ item บางอย่างคือคุณจะถือได้แค่อย่างเดียวครับไม่สามารถถือสองมือได้เฮ้ยเจ๋ง แล้วไงต่อ ไปไหนต่อ เฮ้ยศัตรูยังไม่หมดอีกเหรอ มีอีกใช่ไหม take down อุ้ยค้อนเอาค้อนทะลุดินโอเค เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรอ๋อมัน take down ไม่ได้ต้อง stealth มันถึงจะ take down ได้ค้อนฟาดหน้าผมคือหมัดล็อกใน Arknights ใช้ได้ใช้ได้ เอาค้อนได้แหละไปทางเฮ้ยอะไรอะ nail bomb เฮ้ยมันคืออะไรวะ Nail bomb เป็นอ๋อของปลากด G เมื่อกี้เราเก็บ dagger อันนี้ nail bomb เป็นเหมือนเป็นระเบิดเหรอ ไปทางนี้โอเคมีแบบ take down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  กึ๊บ ค้อนโอเคโอเคโอเคเราจะเล่นแบบ stealth นะฮะอุ้ยไม่ stealth แล้วไม่ stealth แล้วกด G ขว้างของใช่ไหม อ๋อเราขว้างได้ โอ้โหระเบิดเดี๋ยวระเบิดตะปูเหรอ เดี๋ยวอ๋อระเบิดเหนียว ระเบิดเหนียวระเบิดเหนียวอุ้ยอุ้ยหัวแบะเลยเก็บระเบิดเหนียวไว้เผื่อได้ใช้ แล้วไปไหนต่อครับไปไหนต่อทางนี้ใช่ปะ เอ้ยอะไรอะ อ๋อ พวก agent นี่ว่ะพวก agent นะ เราติดตามตัวแฮงค์ได้ที่ โรงขยะ agent ทุกคนไปประจำที่ค้นหาตัวแฮงค์ซะ ฮะพวกเราได้ติดต่อทางฝั่งภาคเหนือแล้วส่งกำลังเสริมมาด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ย agent เหรอ agent เหรอ โอเคโอเคส่งกำลังเสริมอุ้ยแต่ agent อุ้ยแต่ค้อนมัน damage แรงใช้ได้เลยนะเอ้ยอะไรอะ ปืนอ๋อปืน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 ผมว่าเกมนี้อะอาวุธระยะประชิดยัง OP กว่าปืนนะ ในความคิดผมนะ บางทีช่วงแรกๆก็ จัดการพวกนี้ซะเป้าหมายของเราก็คือแฮง อ๋อศัตรูใหม่พวก agent หรือพวกทหารจะจัดการพวกกุ้ย จัดการพวกกุ้ย แล้วเราก็จัดการมันด้วยเหมือนกันเอ้ยเอ้ยขอกระโดดกันเอ้ยมันมี shotgun มันมี shotgun เดี๋ยว ปุ๊บมันมี shotgun อุ้ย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 ดูเลือดเราด้วยดูเลือดหนูด้วย1 2 3ชาร์จ โดนด้วยเอ้ยทำอะไรทหารแป๊บนึงเมื่อกี้เห็น shotgun อยู่ shotgun ใช่ไหม shotgun ค้อนจะพังแล้วอ่ะใช้ shotgun มี2นัดเองเหรอ ผมเก็บอะไรได้อีกมั่งอ่ะ ท่อแป๊บโอเค คลิกซ้ายเพื่อใช้ shotgun ก่อน ฮะของเล่นใหม่ว่ะพวกอ๋อพวกนี้พวกโจรของเล่นอุ้ยเฮีย shotgun แม่ง เดี๋ยวของเล่นใหม่อะของเล่น ผมว่าผมต้องไปฝึก aim แล้วล่ะ เป้าเหลืองเพื่อยิงใช่ไหมยิงโอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากเอาไปของเล่นใหม่ <laughs> เดี๋ยวของเล่นหน่อยของเล่นใหม่แป๊บแป๊บแป๊บกูก็มีนะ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  <laughs> กูก็มีกูก็มีกูก็มี โอเคโอเคกระสุนหมดกระสุนหมดขอโทษครับเอ้ยอยากได้มากก็เอาไปซะขอหน่อย thank you Headshot headshot 1โอ headshot headshot 2โอเคปืนหมดเก็บอันนี้ก็ได้มี2นัดเองไม่เอาอ่ะเอานี่ดีกว่า ด่านนี้น่าจะด่านแรกอันนี้อ๋อเรา take cover ได้โอเคเราสามารถ take cover ได้ไว้กันพวก ฮะ you are cornered อย่าปล่อยให้แฮงค์หนีไปได้เราจะจัดการแฮงค์ที่นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะเยอะเยอะอย่าปล่อยให้แฮงค์หนีอย่าปล่อยให้แฮงค์หนี แป๊บนึงกูคือแฮงค์เลยนะกูคือแฮงค์เจยูเบอร์ตันสามคือในประวัติเนี่ยแฮงค์มาสามารถต่อกรกับพวกลูกน้องพวกนี้ได้เป็นรับเป็นพันเป็นร้อยกว่าคนนะครับด้วยตัวของเขาคนเดียวอุ้ยเอ้ยเยอะว่ะเยอะว่ะเยอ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 ะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ปาไปซะเอ้ยเรามีระเบิดเรามีระเบิด อุ้ยกูติดติดติดกูติดกูติดขอดาบหน่อยขอดาบหน่อยแป๊บนึงขอดาบอีกอันนึงขอดาบอีกอันนึงแป๊บนึงปาระเบิดไปอ่ะระเบิดเหนียวสา ตุ้มขอบคุณมากตายไหมตายไหมโอ้ไม่ตายด้วยโอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ย เยอะเยอะเฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูกลับมามีชีวิตได้เรามี3ชีวิตใช่ไหมเรามี3ชีวิต โอเคโอเคโอเคมันเริ่มเอ้ยเอ้ยมันรวมมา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 รวมระเบิดระเบิดระเบิด ระเบิดไปไหนวะ เดี๋ยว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 มันก็ลุมเยอะเกินไปเอาระเบิดไประเบิดระเบิดระเบิด กูปาหมดแม็กแล้วนะ โอเคโอเคจัดการไปได้แล้ว1 2 3เอ้ยเอ้ยโอเคโอเคกูกิ้งหลบกิ้งหลบกิ้งหลบ มันมีปืนมันมีปืนระเบิดลูกสุดท้าย มันมีปืนมันมีปืนเตรียมเรียบร้อย ปาไปโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อุ้ยรอบนี้มันปืนกลรอบนี้มันปืนกลฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลรอบนี้มันปืนกลรอบนี้มันปืนกลแป๊บนึงทีละตัวทีละตัวไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงครับ อุ้ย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 มันหลบได้เชี่ยอุ้ย shotgun ขอหน่อย ขอแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง กูจะเอา shotgun กูจะเอา shotgun แป๊บนึงแป๊บนึง ปึ้งไอ้เชี่ยแม่งหลบได้ปึ้งไม่ได้ได้โอเคก็ shotgun อีกนัดไหมอีกนัดไหมอีกนัดไหมโอเคอีกนัดไหมพวกอีกนัดไหมโอเค ไม่เป็นไร กูปาไปเอาไม่ตาย โอเคปืนเอ้ยนี่หลบเก่งหลบ โอเคมันมีแถบหลบด้วยโอเคมันมีแถบอีโวด้วย เคทางเคลียร์แล้วเมื่อกี้เราจนมุมนี่เองอ๋อเมื่อกี้คือเราจนมุมใช่ไหมเราเสีย HP เราเสียชีวิตไปแล้ว1ครั้ง stage clear เยี่ยมนี่ stage แรกนะอันนี้ผมซื้อมาสดๆแล้วก็เล่นให้เลยคิว153คนสมกับเป็นแฮงค์ครับ มาไปด่านต่อไปสมกับเป็นแฮงค์เลย เดี๋ยวผมจะเล่น2ด่านนะ เล่น2ด่านแล้วก็เราก็จะจบ part กัน ก็มาปูพื้นฐานก่อน เดี๋ยวสงสัยนะ เล่นมาด่านนี้แล้วดีมอสกับซันฟอร์ดที่บาดเจ็บตรงนั้นล่ะคืออะไรวะ โอเค ไอพวก bandit รู้สึกมันจะกากกว่าพวก agent นะ พวก agent มันเริ่มเก่งขึ้นแล้วจากที่ผมดูอะ โอ๊ยหลบได้ เย่เย่หลบได้ อันนั้นคืออะไรเข้าได้ไหม เอ้ยเข้าได้ด้วย เดี๋ยวผมแค่ซื้อของ เอ้ยมึงมาตรงไหน เดี๋ยวมาแค่ซื้อของไม่อยากมีเรื่องกับมึงกูแค่มาซื้อของ แค่มาซื้อของซื้อของครับ ซื้อของ ดิงเอาหวัดดีหวัดดีครับคุณลูกค้า โอเค แค่มาซื้อของแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เราเข้าไปทำอะไรได้มั่ง อันนี้ทำอะไรได้มั่งมันมีสีเขียวอ่ะ อ๋อ เรามาเข้าตรงนี้ มีอะไรให้เก็บไหมมีแต่ดิ้งดิ้งมีแต่ดิ้งดิ้ง ไม่มีขอบคุณมากครับ อันนี้เอ้ยล็อกเกอร์ ไม้เบสบอลหนึ่งวิ ปืน แล้วก็ไม้กวาด เอ้ยอยากเล่นพี่เลนว่ะ เอาไม้กวาดมาแป๊บ แล้วก็อีกสล็อตหนึ่งเป็นปืนพกใช่ไหมอีกสล็อตหนึ่งอันนี้ขอเป็น shotgun โอเค Hunting Raiden shotgun เฮ้ยสวัสดี ดีหนึ่งนัดสองนัด โอเคหนึ่งนัดสองนัดสามนัดสี่นัดห้านัดหกนัด หกนัด เล็งดีๆ เล็งดีๆ โอ้โอ้ปืนได้ละ3 2 1 1โอเค หมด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 มึกหมดมึกอ่ะปาไปหนึ่งอันปาไปสองอัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะ ใครอยากได้ไหม มีคนอยากได้ไหม shotgun shotgun หนึ่งนัด ยิงตัวด้านหน้าไปโดนด้านหลัง shotgun นัดที่สองให้คุณเลยครับ อ๋อมีกระสุนอยู่ อ้าวดีเลยคิดว่าจะยิง โอเค มีกระสุนอยู่ปลอกสุดท้าย เม็ดสุดท้าย เม็ดสุดท้าย เล็งก็เล็งยากเหมือนกันนะเนี่ย โอเค เต็มกระบาล ปุ๊บ เอาไปซะ หนึ่งไม้กวาด ไม้กวาดได้เวลาทำความสะอาดหน่อยนะครับ ทำความสะอาด อุ๊ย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 ผมหลบได้ ผมหลบได้ เอาไม้กวาด อุ้ย ไม้กวาดทำคนหัวขาดได้ เพิ่งเห็น แป๊บหนึ่งนะ มีของอะไรให้เก็บอีกไหมอะครับ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราค่อยมาจัดการพวกที่หลัง อุ๊ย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 มี sniper ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นขอจัดการพวกนี้ก่อนแล้วกัน ฮะ โอเค แป๊บนึงขอจัดการพวกนี้ก่อน เดี๋ยว โอเค ยึบไม้เบสบอล ไม้เบสบอลตีโฮมรันหน่อย โอเค หลบได้ ปุ๊บ เอาไป โอ้ไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันไปไม่ได้ มันไปไม่ได้ เราต้องไปด้านซ้าย โอเค เราต้องไปด้านซ้ายก็ได้ มันเป็น sniper อันนี้ อ๋อ power play อ๋อ เป็นเริ่มด่านอย่างนี้นี่เอง โอเค อันนี้ เป็นอะไรวะ อ๋อ มีระดับให้เลือก มีระดับeasy easy แล้วก็มีจาก easy แบบ tourist นะครับ ระดับ normal อันนี้ระดับสำหรับพวกแบบผู้เล่นทั่วไป อันนี้ระดับ Torch หรือ hard ซึ่งสำหรับคนที่มีประสบการณ์มากแล้ว เดี๋ยว เราสามารถเริ่มด่านได้ แสดงว่านี่เป็นแค่ stage เหมือนแบบเป็น stage ไปเรื่อยๆ ให้เราฆ่าเล่นใช่ไหม ก็เป็นไงกันบ้างครับกับMadness Combat เดี๋ยว กูจะจบคลิปได้หรือยังโอเค เป็นไงบ้างครับกับคลิป Madness Project Nexus นะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้อาจจะดูลนๆหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค ก็คลิปหน้าอาจจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามรับชมด้วยล่ะสำหรับ Madness Project Nexus เนี่ย เดี๋ยวผมจะ cast เป็นโปรเจกต์ใหม่เลยนะครับ ซึ่งจะ cast ไปเรื่อยๆจนกว่าเกมมันจะจบ เพราะผมก็อยากเล่นเกมนี้มานานอยู่แล้วเอ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ย ทิ้งแป๊บ ทิ้งแป๊บ โอเค ก็คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye แล้วครับ bye สวัสดีครับ ไว้คลิปหน้าก็ไว้เจอกันนะครับ bye